ขอบคุณมากเลยนะครับ รู้ข้อมูลเอาไว้ก่อนเราพอเราไปปุ๊บเราจำได้เราจะได้ไม่หลงครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ บอกพ่อนะครับเพราะพ่อไม่ค่อยเก่งทางกรุงเทพ ถ้าบ้านนอกพ่อสู้ตายเลย ถ้ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่พอผิดแล้วมันจะไปกลับรถยากนะครับ พ่อก็ต้องยอมรับเอาไว้ตรงนี้นะครับแต่ที่มันพามา คือมันพาถูกแหละแต่ ว่ามันชอบพาเข้าซอย ทีนี้เรารู้แล้วเข้ารามอินทราซอยร้อยเก้า ตรงไปส่องไฟแดงถึงวัดเลยนะครับ ง่ายสุดค่ะถ้าเข้าทางอื่นจะงงค่ะโอเค ขอบคุณลูกชลดาด้วยนะครับเข้าทางรามอินทราซอยร้อยเก้าง่ายสุดโอเคครับ เดี๋ยวพอไปแล้วจีมันจะพาไปพ่อจะดูซอยร้อยเก้านะ รออยู่เหมือนกันค่ะวันที่สิบเจ็ดแถวบ้านพอดีครับพ่อ สิบเจ็ดอ๋อไว้เจอกันนะครับมาลัย ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกพ่อก็ไปแหละนะครับไปถึงนู้นก็ ถ้าไม่หลงก็คือน่าจะไปง่ายเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีรถนะครับ ไปถึงเช้าเช้าลูก ห้าสิบประมาณหกโมงเช้าน่าจะถึง สวัสดีค่ะดีใจเล่นวัดบ้านเรารอชมนะครับมาชมได้เลยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ ขอจอเข้าใจคุณพ่อด้วยนะครับ วันนี้ไม่ไม่วันนี้ไม่ต้องซิงให้พ่อนะวันนี้มาพูดคุยกันนะครับ รอเจอที่กำแพงเพชร ยี่สิบเดือนหน้า ยี่สิบเดือนหน้านะครับ ไว้เจอกันนะครับเรื่องไกลๆเนี่ยพ่อจะได้ไปเปล่าบางที่พ่อยังไม่รู้นะแค่คนเดียวนะแล้วก็เวที พ่อจะเปลี่ยนเพราะว่าไปแล้วพ่อกลับไม่ทัน นะครับไว้เจอกันนะครับ พ่อต้องมาตั้งที่นี่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับทุกๆจังหวัดนะครับได้แบบการแสดงกันอย่างแน่นอนนะครับ นะครับตื่นเต้นครับพรุ่งนี้ได้เจอกันแล้ว <laughs> นะครับปูเสื่อนะลูกปูเสื่อนะครับต้องรีบมาจองที่นะที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะพรุ่งนี้นะครับ พ่อยังอยู่ประจวบหรือครับไม่ใช่พ่อมาที่นี่แล้วจ้าพ่อมาถึงที่ พ่อต้องอะไรอ่ะ พ่อต้องตั้ง Google Map รามอินทราร้อยเก้าอ๋อ ต้องตั้งงี้ใช่ไหม ตั้งรามอินทราร้อยเก้า เพราะวัดเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมอ๋อ ถ้าเราตั้งไอ้นี่ไปไม่ได้ตั้งวัดไปไม่ได้ใช่ไหมเดินพาเข้าซอยอื่น อ๋อต้องทำว่ารามอินทราร้อยเก้าอ๋อ Google Map เดี๋ยว คุณซี่เขาพาเราไปใช่ไหมขอบคุณมากครับ สิบเจ็ดถึงวัดประมาณกี่โมงคะหนูจะเอาของไปให้ครับ ไม่ ถ้าไม่ลง ห้าสิบกว่าโลก็ ไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดโมงครับพ่อเผื่อไว้ก่อนนะ ไม่เกินเจ็ดโมงนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับดีใจที่ได้ติดตามน้องนุ่นมาเจอครับขอบคุณทุกคนนะครับสมบูรณ์ครับ ใช่ครับพ่อพื้นที่วัดค่อนข้างแคบมากใช่ที่เนี่ยแคบมากเลยนะครับ ครับผม ไม่เกินเจ็ดโมงอะครับพรุ่งนี้นะถ้าเลิกนะคิดว่าเอามานั่นแหละไม่ไม่เกินเจ็ดโมง นะครับสวัสดีค่ะขอบคุณครับ ถ้าวัดแคบเนี่ยพ่อเบื่อตอนที่ลิเกไม่มีที่จอดรถนี่แหละ เมื่อกี้หนูไปดูพ่อตั้งเวทีค่ะจริงเหรอ <laughs> ไม่เห็นพ่อเปล่า ทานข้าวยังค่ะเจ้าภาพสั่งซื้อมาให้แล้วนะครับข้าวกล่อง คนละกล่องแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทับหน้าของนุ่นเนตรด้วยนะครับซื้อ น้ำแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ซื้อขนมมาฝากหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวนี้พ่อดีใจไปไหนก็มีคนรู้จักแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้พ่อกินนะครับก็ มันก็สนุกกับการทำงานไปนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับมันสนุกกับการทำงานไปไหนคนรู้จักนะ